สวัสดีทุกคนมากๆนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wares Sine ค่ะ และนี่คือ Wares Sine bakery คลิปนี้นะคะ Wares Sine bakery จะพาทุกคนไปทำเมนู บัตเตอร์เค้กรสมัทฉะ เอาจริงจำไม่ได้ว่าเคยทำเมนูนี้ไปหรือยัง แต่คิดว่าน่าจะเป็นคุกกี้รสมัทฉะ ชาเขียว แล้วก็น่าจะเป็นตัว sponge cake ชาเขียวจำไม่ได้เพราะว่า 200 กว่า EP แล้วนะคะทุกคน จำไม่ได้จริงๆก็ถ้าจะให้ไปเปิดดูเนี่ยก็นึกไม่ออกนะคะ เอาเป็นว่าทำแล้วหรือยังไม่ได้ทำยังไงเนี่ย ลงไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนเอาละค่ะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวทรายพาทุกคนไปทำเมนูบัตเตอร์เค้กรสมัทฉะชาเขียวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ ข้ามไปก่อนเลยค่ะ
ค่ะเริ่มต้นกับการทำบัตเตอร์เค้กรสมัทฉะนะคะ ใส่จาตีเนยสดให้อ่อนตัวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายทีละน้อยใส่ลงไปเลยนะคะ พอใส่น้ำตาลทรายทีละน้อยจนหมด เราจะต่อกันด้วยใส่ไข่ทีละ1ฟองค่ะ ตีให้เข้ากัน พอเสร็จเรียบร้อยแล้วจะแต่งกลิ่นหอม จะกลิ่นวานิลากลิ่นมัทฉะอะไรก็แล้วแต่ที่ทุกคนเลือกมานะคะ หลังจากนี้เราก็จะแบ่งแป้งใส่แป้งสลับกับนมค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้งแล้วก็จบลงด้วยแป้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราจะไม่คนส่วนผสมนานค่ะ เพราะว่าทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นเค้กชิฟฟ่อนหรือ จะเป็นบัตเตอร์เค้กหรือว่าจะเป็น sponge cake เนี่ยแป้งที่เราใช้หลักๆ คือแป้งสาลีใช่ไหมคะทุกคน มีกลูเตน เพราะฉะนั้นถ้าเราคนส่วนผสมนานเนี่ยเกิดกาวเหนียวเหนียวแน่นอนก็หลังอบจะทำให้ขนมอบของเราหรือว่าเค้กของเราเนี่ยเนื้อเหนียวนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะทรายก็จะใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ค่ะ เป็นพิมพ์โลฟก็ ขนาดเนี่ย ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดกลางละกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะทรายอบอยู่ที่ประมาณ 30-40 นาทีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบัตเตอร์เค้กเนี่ยปริมาณไขมันสูง ดังนั้นระยะเวลาในการอบก็จะนานนิดหนึ่งนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมเมนูนี้กันด้วยนะคะ ท้ายคลิปเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกันเลยค่ะ ช่วง wares sine baking tips เทคนิคการทำส่วนผสมหรือว่าการตีส่วนผสมด้วย เริ่มต้นด้วยแป้งและจบลงด้วยแป้งเนี่ยช่วยอะไรนะคะ เนื่องจากบัตเตอร์เค้กของเราเนี่ยอาจจะหยาบหรือจะนุ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับขั้นตอนนี้เป็นสำคัญค่ะ สิ่งสำคัญคือต้องระวังในขั้นตอนนี้คือการใส่ของเหลวลงไปค่ะ เพราะส่วนผสมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการแยกชั้นได้ วิธีนี้ก็เลยเป็นวิธีแก้ปัญหาโดยใช้เทคนิคเริ่มต้นด้วยแป้งแล้วก็จบลงด้วยแป้งนั่นเองค่ะ โดยแบ่งแป้งออกเป็น 3 ส่วนแล้วก็นม 2 ส่วน แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณส่วนผสมมากน้อยด้วยนะคะ ว่าจะประมาณไหน แล้วก็วิธีนี้เนี่ยแป้งจะดูดซึมของเหลวค่ะทุกคน แล้วก็เป็นการป้องกันการจับตัวเป็นก้อน สิ่งที่ได้หลังอบเนี่ยเราก็จะได้เนื้อเค้กที่ค่อนข้างดีเลยล่ะ มีปริมาตรปานกลาง ฟองอากาศเล็กค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ฟองอากาศแบบเนียนละเอียดเนี่ย อาจจะต้องใช้สารเสริมคุณภาพเค้กช่วยด้วยนะคะ หลังจากที่ทรายอบเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทรายก็จะแซะออกจากพิมพ์เลยนะคะทุกคน แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทนะคะ ก่อนที่จะนำไปจัดเสิร์ฟหรือว่าแต่งหน้าเค้กนั่นเองค่ะ ช่วง after baking กับ wares sine ค่ะ ประโยชน์ของมัทฉะเนี่ยก็มีทั้งวิตามิน B C และ E นะคะ มีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายให้ทำงานได้อย่างดีนั่นค่ะ บำรุงสายตาลดอาการภูมิแพ้ทางเดินหายใจ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ และยังมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักด้วยล่ะค่ะ เพราะว่าผงมัทฉะเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการทำงานของอินซูลิน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูดซึมกลูโคสสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมนูมัทฉะ เมนูบัตเตอร์เค้กรสมัทฉะชาเขียว อยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือใส่กล่อง มันอาจจะไม่ได้เป็น เมนูที่ว้าวซ่าสำหรับใครนะ แต่ว่าทรายอะทำไว้แบบกินกับกาแฟอะไรเงี้ย คือเนื้อสัมผัสก็อาจจะไม่ได้แบบ คือมีหลายคนที่ทำอ่ะแล้วเนื้อเค้กเนียนกว่าทรายอีกอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะ ก็ ลองไปทำดูแล้วกันประมาณนี้ หอมมัทฉะ คือกินกับกาแฟดีอ่ะ ดีเลย โอเคค่ะสำหรับการชิมเมนูบัตเตอร์เค้กรสมัทฉะชาเขียวสำหรับทรายนะส่วนตัวนะทรายว่าสูตรนี้เนี่ยเหมาะกับทำบัตเตอร์เค้กที่เป็นคัพเค้ก มันดีทุกคนแล้วก็เราเจาะไส้ตรงกลางใช่ป่ะใส่ถั่วแดงกวนแล้วก็เสิร์ฟคู่กับวิปปิ้งครีมสดอะครีมสดอะทุกคนที่บีบเป็นเกลียวอะไรเงี้ย คือเนื้อแน่นรสชาติให้มัทฉะจัดๆเลยแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบมัทฉะนะคะลดลงนะลดปริมาณลงคือใส่ไป2ช้อนโต๊ะเงี้ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันฉุนนะก็ลดลงก็ได้นะคะก็เหลือสัก1ช้อนโต๊ะในอัตราส่วนที่ทรายเขียนไว้ให้ที่ description นะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะหวังว่าทุกคนจะนำเมนูบัตเตอร์เค้กรสมัทฉะชาเขียวไปลองประยุกต์กันดูนะคะสำหรับทรายเนี่ยอบเป็นแบบปอนด์เล็กๆนะคือทำไว้กินกับกาแฟนั่นแหละแต่ว่าก็เลยอยากจะมาแชร์สูตรอร่อยอร่อยให้ทุกคนนั่นเองค่ะและถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาไปต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าอยากจะต่อยอดที่เมนูที่ร้านเราเนี่ยก็แนะนำให้ทำตัวนี้เป็นคัพเค้กอย่างที่ทรายบอกนะคะประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปด้วยนะคะฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะฝากกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook Waresine Baking Studio ค่ะแล้วก็ TikTok สอนทำเค้กค่ะส่วนใครที่สนใจออเดอร์ขนมโฮมเมดหรือว่าจะเป็นวัตถุดิบอุปกรณ์เบเกอรี่เนี่ยฝากเข้าไปดูที่ Facebook และ IG ที่ชื่อว่า Waresine Shop ด้วยแล้วกันนะคะสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมสำหรับคอร์สเรียนทำขนมเนี่ยสามารถลงทะเบียนเรียนจองคอร์สเรียนได้เลยกับเมนูที่อยากเรียนนะคะสามารถทักได้ที่ LINE แอดค่ะ @waressine waresine ค่ะส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยดูได้ทางแฟนเพจ Facebook เช่นเดียวกันหรือว่าจะดูที่ www.waresine.com ก็ได้ค่ะทำได้เช่นกันเลยนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Waresine Bakery จะพามาทำเมนูอะไรอีกหรือว่าจะมีรายการอะไรอีกก็ช่วงนี้ขอคิดคอนเทนต์กันแล้วกันนะคะนึกไม่ค่อยออกละโอเคค่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
Sorry ass DJ.